หอยหน่วยนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ มื้อนี้ตีพาพี่น้องไปเก็บหอยแมลงภู่มาค่ะ หลายหลายหลายคือจั่งเห็นในต้นคลิปเลยค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเต็มๆ เนาะค่ะ กะตีกะฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตีแหน่เด้อจ้า เบิ่งพี่น้องนะ มีแต่หอยเด้อค่ะ พุ้น ตรงหั้น ตรงหั้นก็แม่น แม่นข้ามไปได้เด้อค่ะ หลายแฮงเนาะ นี่ค่ะพี่น้องมา นี่ค่ะ อยู่หม่องทะเลกันค่ะ หม่องเก็บหอยเนาะจ้ะเนาะ หลายคักพี่น้อง พอดีน้ำมันลงคักเนาะจ้ะ แล้วมันก็เห็นแบบหอย มีแต่หน่วยใหญ่จ้ะ เต็มไปหมดพี่น้อง อลังการคักค่ะ ปกติแล้วน้ำจะขึ้นแค่ บ่ได้ลงคักปานนี้ค่ะ ขึ้นไปแค่ตรงนั้นเนาะ แต่ตอนนี้เราสามารถย่างข้ามไปฝั่งทางพุ้นได้เลยจ้ะ ตรงหั้นเพิ่นกันไว้บ่ให้คนข้ามไปเอาไข่นกนะคะ ช่วงนี้นกเพิ่นจะเริ่มวางไข่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จะกันไว้ค่ะ ไปพาพี่น้องเก็บหอยค่ะ เดี๋ยวเราจะเบิ่งหอยแครงหอยคางนำจ้ะเนาะ เพราะปกติแล้วหม่องนี้มันจะมีหอยแครงนำจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นมาตกปลาก็มีจ้ะ ตรงนี้ เก็บเอา เลือกเอาค่ะ เพราะว่าตรงนี้หอยมันจะบ่ได้อยู่ในโขดหินนะคะ มันจะจับกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม หน่วยจะใหญ่นะคะ ไป เก็บนำกันกับตีจ้า หลายคักเนาะ แต่ว่าหน่วยก็สิบ่งามปานใดค่ะ เพราะมันอยู่ใต้น้ำเนาะ ซุมนี้เพิ่นจะอยู่ใต้น้ำค่ะ แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็จะบ่ค่อยงามปานใด นี่ค่ะ ตรงหั้นนะคะพี่น้อง ตรงหั้นดำๆ นั่นก็แม่นนะคะ หอยแมลงภู่ แต่ทีนี้เพิ่นจะกันไว้บ่ให้คนย่างข้ามไปเอาไข่นกเนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเก็บ อาจจะลมแหน่เด้อจ้ะเด้อ อาจจะบ่ค่อยได้ยินตีเว้าค่ะ เบิ่งดู หอย อู้ สาหร่ายก็มีจ้ะ เนี่ย อู้ มีแต่หอย มีแต่หอยพี่น้อง เอานำตีบ่ค่ะ เบิ่งดูล่ะ เบิ่งดู แล้วตีเลือกเก็บก่อนค่ะ หอยมันหลายพี่น้อง เบิ่งหน่วยหอย หน่วยบักใหญ่หนึ่งจ้ะ โอ้ย ตีจะเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ งานนี่ หลายโพดโพเนาะ เอาจ้ะ เก็บหอยนำกันกับตีค่ะ จะหน่วยใหญ่ แต่ว่าอันนี้มันสิมีอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดบ้านเอาเนาะ หลายคัก แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย หอยทั้งนั้นจ้ะ พี่น้อง โตหอยค่ะ เบิ่งดู นี่ ได้ขึ้นมาเก็บเอาฝั่งทางนี้จ้ะ เพราะว่าหม่องนี้มันจะบ่ค่อยอันนี้ปานใด สีมันจะงาม มันจะบ่ค่อยมีตมปานใดนะคะ ค่ะ โตหอย นี่ อ่อนนะพี่น้องเนาะ เป็นตับๆ อยู่จ้ะ มึงดู โอ้ย นี่หอยหอยพี่น้อง หลายโพดโพ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งหอย พี่น้อง <laughs> สะออนคักค่ะ หลายคักหลายแน่ โคโลเคเลอยู่จ้ะ จะหน่วยใหญ่ มึงดูล่ะ เปียกแม่นหมด แม่นแต่หอยค่ะ เยอะแยะ เยอะแยะเอ้ย พี่น้องเอ้ย จะไปบ้านเฮาเด้เนาะ เฮ็ดน้ำพริกซีฟู้ดจ้ะ จิ้มลงไปพี่น้องเนาะ กินกันได้หลายคน แซ่บ นี่ เบิ่งหอยจูบกันหลายๆ พี่น้อง หน่วยใหญ่ค่ะ ติสะออนติบ่ฮู้หม่องสิเก็บนะคะ มันหลายเนาะ สิเก็บเอาหม่องใด <laughs> พู้นนะคะ สะออนคัก หม่องใดก็มีแต่หอยเอาโลด พี่น้อง หอยแมลงภู่ นี่ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อจ้ะเด้อ พาเก็บหอยเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ผักป่าพอได้ขึ้นจ้ะพี่น้อง เก็บหอยกันก่อนเนาะจ้ะ ตกปลาเนาะ พ่อใหญ่มาแล้ว ตกปลากันค่ะที่นี่ หอยจูบก็หลาย เห็นไหม ที่ย่างเลือกเอาเด้อจ้ะ เลือกเอา หน่วยมันใหญ่ๆ เสียงนกฮ้องพี่น้อง นกมันผสมพันธุ์วางไข่บ่ มีแต่หอย มีแต่หอย เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหม่องสาหร่ายนำค่ะ ว่าเพิ่นมีบ่ ถ้ามีก็สิได้เก็บไปนำจ้ะ น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำขึ้นแล้ว เป็นกอเป็นกออยู่จ้ะ เบิ่งหน่วยหอยนะ สะออนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นยามใดก็สะออนยามนั้นจ้ะ เก็บยามใดสะออนยามนั้น จักสิหลายหยังคักกะด้อกะเดือแท้จ้ะ เก็บมา เครื่องกะคุละ เบิ่งดู พี่น้อง แต่หอยล้วน บ่แม่นหินนะจ๊ะหอยหอยพี่น้องหอย ถ้ามันอยู่ในโขดหินจั่งซี้มันเก็บง่ายจ้ะ ถ้ามันอยู่ในพื้นเนี่ยมันจิกกัน เก็บยากเล็กน้อย เอาไปต้มแช่ เอาไปตากแห้ง เฮ็ดกันค่ะ เฮ็ด หอยหวาน ฝรั่งเขาเจ้าย่างไปย่างมาเขาเจ้าก็แนมเบิ่งสิเฮ็ดหยังติ <laughs> ฝรั่งบ่รู้จักกินหอยพี่น้อง รู้แต่กินหอยตลาดค่ะ โอ้ย ฝรั่งรู้แต่กินหอยตลาด หอยทะเลบ่รู้จักกิน เขาเจ้าว่ามันมีมุกเขาเจ้าเลยบ่กิน พี่น้อง หอยหน่วยนี่ ใหญ่คัก ยาหอยพี่น้องเอ้ย ตั้งหลาย มึงดูจ้ะ โอ้ย จุกเนตอยู่ เต็มคุแล้วพี่น้อง พี่ค่ะ พี่ค่ะ เห็นไหม เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นค่ะ งามงาม มองนี้ ติย่าง พาพี่น้องย่างเบิ่งหอยแครงกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หามันมีจ้ะ หอยแมลงภู่พอแล้วล่ะ เต็มถังแล้ว เครื่องถังแล้ว นี่ มันตายบ่พี่น้อง หอยแครง หอยคาง นี่ บ่ตายเด้อค่ะ มันอ้าปากอยู่นี่ หน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่ มาทีเดียวได้เลยสองหอย น้ำมันลงค่ะ ย่างอีก ย่างอีก โคโลเคเลอยู่ โคโลเคเลอยู่ค่ะเบิ่งดูล่ะ เก็บแฮ่งหลาย ดึงบ่ได้ โอ้โอ้แป๊บนึงค่ะ ดึงบ่ได้ดึงบ่ได้ ใหญ่คักพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งสวยลองดู ดูจ้ะ นี่ค่ะเต็มอยู่พี่น้อง นี่ ทับถมกันอยู่ นี่ นี่ เดินดูค่ะ หม้องนี้ถ้ามันน้ำบ่ลงบ่ได้เก็บเด้อค่ะ ตายบ่นี่ ตายบ่ โอ้บ่ตายค่ะได้อยู่ มีหอยแครงด้วย ป๊าดหน่วยหอยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ หน่วยหอยใหญ่คัก ยา หอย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 เยอะแยะเลย คุณค่ะ ไป ย่างเบิ่งหอยแมงภู่เอ้ยหอยแครงก่อนค่ะ เบิ่งพี่น้องแนม ป๊าด น้ำเพิ่นลงไหมคะพี่น้องเบิ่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 ง โอ้ย เดี๋ยวติขอถ่ายรูปแป๊บนึงจ้ะ จ้ะพี่น้องคลิปนี้นะคะตีจะพาพี่น้องกลับบ้านกันละค่ะตีเดี๋ยวมาพ่อแล้วจ้ะเนาะ หอยแครง บ่ค่อยหลายจ้ะ เพราะว่ามันอันนี้เนาะหอยแมงภู่มันหลายแล้วค่ะเลยบ่เห็นเนาะ จ้ะตีพาพี่น้องกลับบ้านละค่ะลมมาแล้วเริ่มหนาวมาแล้วค่ะเนาะค่ะเนาะจะได้กับพาพี่น้องก็ไลค์ก็แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันในคลิปให้ตีด้วยจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย